สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำผัดไทยนะครับจากช่อง KIM ONE นะครับ เป็นผัดไทย กุ้งนะครับ ห่อไข่นะครับ ส่วนประกอบมีดังนี้ครับก็คือ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะครับ ไปซื้อที่ตลาดนะครับเอาเป็นเส้นที่ว่า คุณภาพดีหน่อยนะครับนี่ผมใช้ยี่ห้อของมหาชัยนะครับเป็นเส้นผัดไทย นะครับ แล้วก็ซอสผัดไทยนะครับ ส่วนประกอบของซอสผัดไทยเนี่ย ก็มีน้ำตาลทราย นะครับแล้วก็น้ำ มะขามเปียกมะนาวน้ำปลา แล้วก็ พริกปาปริก้าผงนะครับ แต่ขั้นตอนค่อนข้างจะยุ่งยาก นะครับเราไปซื้อที่แมคโครนะครับซอสผัดไทยนะครับขวดหนึ่งแปดสิบห้าบาทเอง สามารถทำได้ถึง สามสิบจานเลยนะครับขั้นต่ำนะครับ แล้วก็มีกุ้งนะครับ กุ้งนี่เราก็ซื้อกุ้งขาวมาแล้วก็ ผ่าหลังนะครับไว้หางนะครับ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไข่ไก่วันนี้เราใช้สองฟองนะครับ ไข่ไก่เนี่ยใส่มากใส่น้อยแล้วแต่คนชอบนะครับเพราะว่า รสชาติก็ไม่เสียเท่าไหร่นะครับแต่ต้องมีไข่ถ้าไม่มีมันก็จะไม่หอมนะครับ แล้วก็ถั่วงอก นะครับ กุยช่ายนะครับผักกุยช่าย มี เต้าหู้นะครับเต้าหู้เหลืองเต้าหู้แข็งนะครับ แล้วก็ ไช่โป๊วที่สับละเอียดนะครับ แล้วก็ กุยช่ายที่จะเป็นเครื่องเคียงนะครับเราเอาโคนมันนะ เก็บไว้นะครับใส่เป็นเครื่องเคียงนะครับ แล้วก็ไข่ที่ตีแล้วนะครับสำหรับ เอาไว้เพื่อที่จะห่อเส้นผัดไทยทีนึงนะครับ ส่วนประกอบก็มีแค่นี้นะครับแต่ว่าเราวันนี้เราจะไม่ใส่ถั่ว ลิสง บดนะครับเพราะว่า โอกาสที่จะเจออัลฟาท็อกซินเนี่ยสูงนะครับเพราะถั่วลิสงเนี่ยถ้ามีความชื้นแล้วเนี่ยจะมีเชื้อราขึ้นมานะครับชื่ออัลฟาท็อกซินนะครับ เมื่อทานไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นสารก่อมะเร็งได้นะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็ไม่มีผลต่อรสชาติเท่าไหร่ นะครับเราก็จะ นี่ก็เป็นการ ทำผัดไทยนะครับผัดไทยกุ้งนะครับก่อนอื่นเราก็ใช้กระทะเทฟลอนเนี่ยเราก็ต้องใส่น้ำมันไปก่อนนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ค่อยจุดเตา ครับ ทำให้น้ำมันเดือดรอแป๊บนึงครับ แล้วก็ตอกไข่ใส่นะครับ ก็ รวนไข่ให้สุกหมาดๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้ง ผมเคยชินกับการกระดกกระทะนะครับ กุ้งเราไม่ต้องให้มันสุกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เส้นลงไป หลีไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็ตามด้วย ซอสผัดไทยนะครับ ซอสผัดไทยเราก็ใส่สักประมาณสักเรื่องเยอะมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะก็จะเติมหน่อยเพราะมันติด แล้วก็ตามด้วย เต้าหู้กับไชโป๊นะครับ เร่งไฟเลย ผมลืมบอกไปนะครับ ตัวเส้น เส้นเล็กนะครับ ซื้อมาเนี่ย เราควรจะแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ สักชั่วโมงหนึ่งก็ถึงจะมาผัด เส้นมันจะได้นุ่มเร็วนะครับ ไม่งั้นเวลาเราทำแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่แช่น้ำเนี่ย เส้นออกมาเนี่ยจะเหนียวมากเลย เนี่ยเห็นครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ ถ้ามันนี่เราก็หรี่ไฟนะครับ รู้สึกมันจะแรงนิดนึง การผัดไทยข้าวผัดนะครับ แล้วก็พวกผัดผักต่างๆเนี่ย เราจะใช้ไฟแรงนะครับ เพื่อที่จะให้มีควันเนี่ย นะขึ้นมาแล้วก็ เข้าไปอยู่ในเส้นอยู่ในเครื่องปรุงนะครับ แล้วตามด้วย ถั่วงอก ขึ้นช่ายนะครับ เส้นเล็กเนี่ยถ้าเราซื้อมาแล้วไม่แช่เนี่ย มันจะทำให้ เวลาผัดแล้วเนี่ย เส้นมันจะเหนียวแล้วก็สุกยาก นะครับ เรา แช่เส้นสักชั่วโมงนะครับ แล้วก็ทำ แช่น้ำนะครับ ง่ายนะครับเนี่ย นะครับ โอเค เราก็เราก็จะมา ทำไข่ที่จะห่อผัดไทยนะครับ ใส่มันน้อยๆนะครับ เผากระทะให้ร้อนนะครับ พอน้ำมันเนี่ยเริ่ม ร้อนได้ที่เนี่ยเราก็เทน้ำมันออกนะครับอย่าให้น้ำมันเยอะ หรี่ไฟอย่าให้ร้อนมากนะครับ แล้วก็ราดไข่ แล้วก็รีด เหลืองทั่วๆนะครับ หรี่ไฟอ่อนที่สุดนะครับเพราะว่าไข่จะได้ ไม่ไหม้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ตักผัดไทยที่เสร็จแล้วนะครับ นะครับใส่ลงไป ใส่ลงไปให้พอห่อได้นะครับ เอากุ้งเราให้หมดดีกว่านะครับข้างล่างไว้กับเส้น นะครับ เสร็จแล้วเราก็ห่อเลยนะครับ ปิดแก๊สก่อนนะครับถ้าไข่สุก นะครับ เอา ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรากลับข้าง พอดีก็นานๆทำทีนะครับก็เลย ฉุกละหุกนิดนึง นี่ เราก็เรียงกุ้งลงไปนะครับ สักสี่ตัวนะครับ สวยๆ เสร็จแล้วนะครับ ผัดไทยห่อไข่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญทุกคนนะครับ